ถามพี่ตูนิดนึงนะครับว่ามาครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้ไปน้อยๆเลยนะต้องบอกว่าทีมงานของเราเองเครือข่ายของเราเองไปกันทั้งหมดนี่กี่ท่านเนี่ยครับ
ครับ อ่าทั้งหมด สิบสี่ ท่านครับ
โอ้สิบสี่ท่านเลย
ครับผม
ความรู้สึกที่รู้ว่าทั้งทีมไปกันเยอะขนาดนี้เนี่ยและติดการแข่งขันท่องเที่ยวปักกิ่งเนี่ยความรู้สึกแรกเป็นไงครับ
ครับ ต้องถือว่าสุดยอดมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
เพราะว่าพวกเราเองก็มีประสบการณ์จากการทำงานที่เดินทางมาก็หลายครั้งกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นความตั้งใจพิเศษนะครับ ที่ต้องการให้ติดเกิน
ครับ
สิบ รหัสครับผม
ครับผมก็ประสบความสำเร็จนะครับเกินเป้านะครับครับพอบอกว่าเกินเป้าก็ต้องหันไปถามทางเป้าบ้างนะครับอ่าถามว่าต้องบอกว่าไปเที่ยวกับกิฟฟารีนเนี่ยหลายประเทศแล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
และทุกครั้งที่พี่เป้าขึ้นรถบัสแปลว่าครบครับหมายความว่าพี่เป้าเนี่ยจะเป็นคนที่ช้อปปิ้งก็เลือกซื้อของอย่างพิถีพิถันเพราะฉะนั้นถ้าพี่เป้าขึ้นรถแปลว่าครบนะถามพี่เป้านิดนึงว่าไปปักกิ่งครั้งนี้ตั้งใจจะไปซื้ออะไรจะไปทำอะไรเป็นพิเศษที่ปักกิ่งหรือเปล่าครับ
เราตั้งใจไปชอบอะค่ะ
ครับ
เรา
อ่า
ตั้งใจอย่างเดียวค่ะ
แต่แต่เที่ยวนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ไปคนเดียวนะอาจจะต้องมีมีคนคอยติดเบรกไปด้วยนะครับอ่ายังไงก็ขอให้มีความสุขถามแต่ละท่านบ้างนะครับเอาใกล้ๆตัวอย่างนิดนึงนะครับว่าจะไปทำอะไรที่ปักกิ่งครับตั้งใจไว้
คงได้เที่ยวอย่างเดียวแล้วครับงานนี้
อ๋อ หลายคนนะครับกะว่าจะไปเที่ยวอย่างเดียวบางคนบอกไม่ซื้อไม่ซื้อกินอย่างเดียวถ่ายรูปอย่างเดียวแต่พอไปถึงก็ตะบะแตกนะครับซื้อกันทุกคนนะตั้งใจจะไปทำอะไรครับอ่าอ่ามาถามทางนี้บ้างอ่า
ตั้งใจจะไปช็อปค่ะ
ครับกะจะซื้ออะไรเป็นพิเศษครับ
เอ่อ ซื้อของทุกอย่างในปักกิ่งเลยค่ะ
อะไรที่เขาขายเธอจะซื้อหมดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับยังไงก็ขอให้สนุกสนานกับการไปเที่ยวกับเรานะครับครับผมอ้าวโบกไม้โบกมือทักทายกล้องนิดนึงนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับต้องบอกว่ากิฟฟารีนเนี่ยเดินทางกันเยอะมากวันนี้นะครับต้องบอกว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ปักกิ่งกับเรานะครับดูบรรยากาศสิครับหน้าตาของเขามีความสุขมากๆเลยนะครับ
ผ่านไปหลายชั่วโมงเครื่องก็ยังไม่ออกนะครับ หลายคนถึงมีอาการแบบนี้ หลับใต้แสงนีออน แถมมีเพื่อนนอนหนุนตัก น่ารักกันได้อีก เอาส่วนผู้นำครับจากแดนใต้กรุ๊ปนี้แบตเตอรี่ไม่มีหมดเลยครับ คึกคักตลอดทั้งคืน ก็นั่นแหละครับ เมื่อผู้นำเขาเจอกันสารพันเรื่องก็ต้องมาแชร์ต้องมาเมาส์กันหน่อย
ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้เราก็มาอยู่ที่เกต อี หนึ่ง เอ กันแล้วนะครับ เราจะเดินทางด้วยสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดสี่ ครับ มุ่งหน้าสู่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ต้องบอกว่าขณะนี้นักธุรกิจของเราพร้อมที่จะขึ้นเครื่องแล้ว สังเกตดูนะครับว่าเสื้อกันหนาวนะครับ ทุกคนเตรียมพร้อมเต็มที่เลยนะครับสวัสดีครับ อ่า นี่นะครับ อีกไม่กี่นาทีนี้เราจะขึ้นเครื่องกันแล้วนะครับ และต้องบอกว่าทุกคนตอนนี้ไฟแรงมากเดี๋ยวเราจะดูว่าทันทีที่ถึงสนามบินที่ประเทศจีนกันแล้ว ทุกคนจะยังแรงดีอย่างนี้อยู่หรือเปล่า ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงกรุงปักกิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคณะของนักธุรกิจกิฟฟารีนนะครับที่เดินทางมาที่นี่ ตอนนี้ทุกคน happy และก็สดชื่นมากๆนะครับ ขณะนี้อุณหภูมิที่กรุงปักกิ่งเนี่ยเป็นเลขตัวเดียวนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก องศาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านักธุรกิจทุกท่านจะมีความสุขกับทริปท่องเที่ยวในครั้งนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าแต่ละคนขนเสื้อกันหนาวกันมาอย่างเต็มที่เลยทีเดียวไม่มีใครยอมใครนะครับ บรรยากาศของการท่องเที่ยวที่กรุงปักกิ่งจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากนะครับ อย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเที่ยวก่อนครับ บ๊ายบายครับ